คดีดิไอคอนทำสั่นสะเทือนทุกวงการรวมถึงวงการการเมืองด้วยนะคะโดยเฉพาะกรณีที่พรรคพลังประชารัฐโฆษกของพรรคตั้งโต๊ะแถลงบอกว่ามีนักการเมืองอักษรย่ออักษรหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเกี่ยวข้องกับคดีดิไอคอนล่าสุดทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเตรียมเอาคืนค่ะส่งฝ่ายกฎหมายเตรียมดำเนินคดีกับโฆษกพรรคพลังประชารัฐนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่โฆษกพรรคพลังประชารัฐปูดอักษรย่อว่าคนในพรรคเพื่อไทยมีเอี่ยวคดีดิไอคอนกรุ๊ปโดยระบุว่าเรื่องนี้ฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเตรียมพิจารณาดำเนินคดีกับโฆษกพรรคพลังประชารัฐพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยหลังกล่าวพาดพิงบุคคลภายในพรรคเพื่อไทยว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีดิไอคอนกรุ๊ปหลังจากช่วงนี้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง
ทางฝ่ายกฎหมายเขาคงพิจารณาครับว่าเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่อยู่บนฐานความเป็นจริงเยอะ แล้วก็หลายเรื่องมีลักษณะที่อาจจะมีลักษณะที่เข้าข่ายการป้ายร้ายป้ายสี นะครับฝ่ายกฎหมายก็คงไปดูครับ โดยทั่วไปถ้าทำให้เกิดความเสียหายก็คงจะต้องต้องมีการอาจจะต้องมีการฟ้องร้องกัน เพื่อทำให้มันเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน เพราะเวลานี้คนที่หยิบเรื่องราวเพื่อที่จะสร้างประเด็นโดยไม่มีฐานข้อเท็จจริงนี้ก็มีหลายส่วนมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าฝ่ายกฎหมายเขาคงไปดูในรายละเอียด วันนี้มีการกล่าวหาพรรคหลายเรื่อง หลายเรื่องยังไม่เคยพูดถึงเลยก็เอามาพูดว่าเราจะขายชาติอย่างนี้ หลายเรื่องไม่มี ไม่ใช่มันยิ่งกว่าจินตนาการอะผมว่า